น้องสาวของฉันนะรู้ไหมอันนี้คือกฎเหล็กนะคะ พี่วินนี่ค่ะ พี่วินนี่ I come from Mars ใช่ไหมมาจากดาวอังคารเหรอคะ <laughs> เออน้องน้องเซลใจบอกว่าจำไม่ได้หรอกเพราะบ้านไม่ได้สร้างจากเครื่องของผมอ๋อโอเคโอเค แล้วก็ พี่ภาคลพบุรีเจอแล้วกราบขอบพระคุณนะคะ พี่ภาคลพบุรี สองร้อยยี่สิบเอ็ด อันนี้คือรหัสอะไรคะ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่แวะมาส่งกำลังใจให้ Laddawanpatour พี่ตุ๊กบอกว่าคุณหยดน้ำใช่แม่ถาค่ะ คนเดียวกันพี่ตุ๊กไปบวกหลังคาให้แล้วนะคะ น้องแจ๋วกราบขอบพระคุณนะคะพี่ตุ๊กที่ไปบวกให้น้องนะคะ สายบวกอยู่คนนี้เลยนะคะ ตุ๊กโปรตุเกสนี่สายบวกเลยนะคะ แล้วก็คุณพี่ลบเอ่อคุณพี่ภาคคุณพี่ภาคนะคะลพบุรีเที่ยวช่องใหญ่มาเที่ยวช่องใหญ่มาหาขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะเอ่อพี่ลบบอกว่าพี่เอาช่องใหญ่มาหา โอ้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวน้องให้ฮึบให้ให้ให้เสื้อนะคะ พี่ภาคลพบุรีนะคะ ขอพักเบรกนิดนึง ขอพักหายใจนิดนึงบุรี อันสองสองหนึ่งเนี่ย รหัสลับอะไรคะ พี่วินนี่บอกว่าพี่ตุ๊กสนใจดองกันไหมครับนานนาน <laughs> แล้วก็เออเดี๋ยวนะอาซิสบอกว่า hello again hello hello Chinese no uh, Chinese why do do you why are you beautiful thank you thank you นะคะ <laughs> thank you thank you I don't know why <laughs> หลงตัวเองแล้วช่วยจับการ Laddawanpatour ด้วย พี่ตุ๊กบอกว่ามีไม่มีช่องค่ะ แต่พี่ตุ๊กไปเติมหลังคาให้แล้วนะ คุณสี่พระยานะคะ โอเค ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่ตุ๊กที่ไปบวกให้น้องนะคะ พี่ภาคลพบุรีก็พี่ตุ๊กเอาบักสองแสบผมปั้นล่ะ <laughs> โอเค อันนี้คือพี่วินนี่ใช่ไหมคะเออพี่ตุ๊กบอกว่าเรามาเป็นดองกันไหมเจ้ายายวินนี่จ๋าแล้วพี่ตุ๊กบอกว่าพี่ภาคน้องแฝดไปไหนคะพี่ภาคนะคะ พี่เจ้าตามตาสายฝั่งธงฝั่งธง <laughs> สายฝั่งธงดีนะคะ ตานตานสวัสดีครับผมเอาหัวใจจากพี่แจ๋วไปพี่แจ๋วสวัสดีนะครับสายฝั่งทนมาจากทุกคนพี่สุรชัยก็บอกว่าคุณวินนี่นี่เพิ่มกระเบื้องกับผมนะคะคุณวินนี่เพิ่มกระเบื้องกับผมนะครับ แล้วก็โอ้ย thank you thank you for love me thank you so much นะคะสหายฝั่งทนบอกว่าพี่ตุ๊กสวัสดีนะครับพี่วินนี่ผมอยากไปทุกช่องอะที่มีพี่อยู่นะครับเลยพร้อมนะพร้อมแบบว่าเกาะขาพี่ตุ๊กไปนะคะ แล้วก็พี่สุรชัยบอกว่าสวัสดีครับน้องสหายฝั่งทนพี่ พี่ภาคลพบุรีรหัสประจำตัวของการไฟฟ้า อ๋อเขาวอมาก็ สองหนึ่งหนึ่ง นะคะรหัสประจำตัวนะ เรามีวอเราก็ไป สองหนึ่งหนึ่ง นะ จะได้เจอกับพี่ภาคนะคะ พี่สุรชัยก็ให้สู้ๆมาสามสู้นะคะ น้องสหายก็บอกว่าพี่วินสวัสดีครับ พี่ภาคลพบุรีก็บอกว่าขอกุญแจด้วยพี่กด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 ติดตามให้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 แล้วค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็น้องสหายฝั่งทนพี่สุรชัยสวัสดีครับ น้องก้าวเซียวใจก็บอกว่าสอฮอสวัสดีนะ สหายนะ สวัสดีนะสีจตุเทพนะ พี่ตุ๊กบอกว่าน้องแฝดไปไหนคะหาไม่เจอนะคะพี่ตุ๊กก็บอกว่าคุณสายฝั่งทนสวัสดีนะครับน้องน้องสายก็บอกว่าพี่ภาคสวัสดีนะคะพี่สุรชัยก็ <laughs> จระเข้เงียบเงียบมานะคะพี่สุรชัยหัวเราะมานะคะน้องสหายบอกว่าพี่ก้าวดีจ้าแล้วก็พี่ภาคลพบุรีสวัสดีพี่สหายฝั่งทนนะคะคุณพี่วินนี่เหมือนมองตัวเองดูนั่งไลฟ์สดแต่เป็นผู้หญิง <laughs> เวอร์ชันเวอร์ชันผู้หญิงใช่ไหมคะพี่พี่วินนี่เอ่อน้องสหายก็ให้ love love มาสามดวงนะคะพี่พี่ภาคก็บอกว่า ผมว่าวันนี้น้องยังไม่ได้ลงง่ายๆหรอกเอาจริงๆนะเนี่ยไม่แต่หนึ่งชั่วโมงก็พอแล้วนะคะพี่พวกพี่ๆค่ะปราณีน้องหน่อยนะคะขอบคุณไปล่วงหน้าเลยนะคะพี่ภาคบอกว่าแขกเข้าบ้านเยอะใช่ไหมแล้วก็พี่วินนี่บอกว่าสวัสดีน้องตาลฝั่งทนนะครับน้องนะคะแล้วก็คุณนิดวิบก็สายฝั่งทนสวัสดีนะคะพี่ตุ๊กบอกว่ายายวินนี่น้องสาวฉันอ่านเก่งนะยะนะคะพี่วินนี่ก็ไม่ทราบว่าหายใจทางผิวหนังหรือครับทางเหงือกทางผิวหนังทุกรูขุมขนเลยค่ะพี่วินนี่ค่ะ <laughs> สหายบอกว่าพี่นิดวิบสวัสดีนะครับนิดวิบก็พี่ภาคลพบุรีสวัสดีนะคะพี่วินนี่บอกว่า I come from Jupiter ใช่ไหมโอเคโอเคหนูมาจากดาวอังคารค่ะขึ้นไปชกมวยบนดาวอังคารอยู่พี่ภาค พี่ภาคลพบุรีบอกว่าตามผมมาเก็บบัวนะครับโอเคนะคะแล้วก็น้องสหายบอกว่าพี่วินสวัสดีนะคะพี่สุรชัยเพิ่มกระเบื้องกับคุณวินิดวิฟให้แล้วนะคะขอบคุณพี่สุรชัยแทนคุณนิดวิฟนะคะแล้วก็พี่วินนี่ก็ลูกผมอยาก go inter พอดีเลยครับโอ้นั่นแหละไปไปดองกับพี่ตุ๊กเลยค่ะแล้วก็พี่สุรชัยก็บอกว่าอ่าไม่ลืมหูลืมตานะคะน้องสหายก็ให้สู้ๆมาสามสู้นะคะพี่ตุ๊กบอกว่าพี่ภาคตุ๊กเอาขนมไปฝากแล้วนะคะพี่สุรชัยก็ให้สามสู้มานะคะพี่วินนี่บอกว่าผมแทบจะสิงพี่ตุ๊กอยู่แล้วครับใช่ไหม <laughs> ขอเบรกเบรกหัวเราะหน่อย